ครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอสวัสดีกับป้อแม่ปี้น้องและเพื่อนๆ ที่คิดถึงทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้เฮาก็ได้มาปบมาปะกับช่องเฉลิมศรีสมโภชอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป๋นโอกาสตี้ดีอีกวันนึ่งนะครับ ตี้เฮาได้มาปบมาปะกั๋นนะครับ ป้อแม่ปี้น้อง ผมก็ดีใจ๋ขนาดนะครับ ตี้ได้มาปบมาปะกับเปื้อนๆ นะครับ ตี้คิดถึงนะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็อยู่ตี้บ้านวังเหนือนะครับ 34 หมู่ 1 ต.วังซ้าย อ.วังเหนือ ลำปางนะครับ ซึ่งเป๋นบ้านตี้ผมอยู่อาศัยนะครับ เรื่องสวนตี้ป้อแม่ปี้น้องได้หันนี่นะครับ ตี้ว่าเป๋นฉากอยู่นี่นะครับเนาะ ก็เป๋นสวนครัวนะครับ ตี้บ้านผม ก็ปลูกไว้นะครับ มีหลากหลายนะ ผลไม้นะครับ บ่ว่าจะเป๋นทุเรียนนะครับ ซึ่งผมก็เหมือนกับนินจานะครับ เดี๋ยวผุดตรงนั้นโผล่ตรงนี้ <laughs> อย่างว่ามันก็จ๋ำเป๋นอยู่เองนะครับ ในเมื่อชีวิตตี้จะต้องต่อสู้และดิ้นรนนะครับ ไปในสิ่งตี้ควรไปนะครับ อยู่ในสิ่งตี้สมควรอยู่นะครับ เมื่ออยู่แล้วนะครับ ว่าสิ่งไหนตี้ควรทำหรือบ่ควรทำ เฮาก็ต้องฮู้จักดีนะครับ แต่ตี้แน่ๆ สิ่งตี้เฮาควรมีนะครับเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ผมก็คิดว่าทุกคนควรตี้จะมีเหมือนกั๋นนะครับ สิ่งตี้เฮาควรมีตี้สุดนั้นคือ สติปัญญานะครับ สิ่งตี้เฮาควรแสวงหาคือกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรก็คือเปื้อนพ้องปี้น้องทั่วไปนะครับเนาะ ตี้เป๋นเปื้อนตี้ดีซึ่งกั๋นต่อกั๋นนะครับ สิ่งตี้เฮาควรคิดคือความดีงามนะครับ ความดีงามตี้มันจะเกิดขึ้นตังหลายนะครับ บ่ว่าในส่วนมากหรือส่วนตั๋วนะครับ สิ่งตี้เฮาควรพยายามคือก๋านศึกษานะครับ ก๋านศึกษาคือก๋านเรียนรู้นะครับเนาะ บ่ว่าจะเป๋นศึกษามาหยังก็จ้างตี้มันเป๋นความรู้รอบตั๋วนะครับ พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ควรตี้จะศึกษานะครับ สิ่งตี้เฮาควรหาคือนักปราชญ์ นักปราชญ์นี่ก็คือผู้รู้นะครับเนาะ